คู่ที่ห้าของรายการครับ DENDANAI กับ Gustavo ครับเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์พอดีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอายุยี่สิบสองต่ออายุสามสิบสอง สี่สิบห้าไฟท์ครับชนะสามสิบเอ็ดแพ้สิบสี่ในขณะที่ Gustavo นั้นสิบหกไฟท์ครับชนะสิบสองแพ้สี่นะครับ มาพิสูจน์กันครับ นี่ก็เป็น ต้องบอกว่าเป็น ลูกของนักมวยอีกคนหนึ่ง นะครับ เพชร DENDANAI นะครับ DENDANAI นั้นเป็นพ่อ
อ่า
แต่วันนี้ใช้ชื่อพ่อ
อ่าใช้ชื่อพ่อชก
นะครับชกรายการธรรมดานี่ใช้ชื่อว่าเพชรดนัย
อืม
นะครับแต่ขึ้นรายการใหญ่นี่ ขอใช้ชื่อพ่อเป็นมงคลนาม
อืม
ว่า DENDANAI
อ่า คุณพ่อนี่ต้องบอกว่าเข็มขัดนี่เยอะมากนะ
<laughs>
อ่าแชมเปี้ยนราชดำเนินในหลายเส้นล่ะ
คือ คือเท่าที่ผมจำได้นะตอนนั้น
อ่า
ยี่สิบสามไฟท์นะที่แกไม่แพ้ใคร
DENDANAI เกียรติศักดิ์คงคา
ใช่ครับ
อืม
ยี่สิบสามหรือว่าสามสิบสองเนี่ยผมจำ จำได้ไม่ค่อยไม่ค่อยสนิทละแต่ตอนยุคนั้นนี่ผมทำข่าวอยู่แล้วแกชนะติดต่อกันมา รู้สึกว่าติดต่อกันมายาวชนะชนะแบบโอ้โหมาแบบเรื่อยๆอ่ะ
อืมระยะหลังนี่สมบูรณ์นะ
สมบูรณ์สมบูรณ์
อยู่ไทเกอร์ muay thai นี่สมบูรณ์
สมบูรณ์ครับ
หนักไปทางลีโอหรือเปล่า
ได้ <laughs> ได้เห็นบอกว่าจะจะ ขึ้นไปย้อนยุคไปเดิมพัน ผมบอกว่า
อืม
เหลือตังค์ไว้ให้ลูกเยอะๆนะ
<laughs>
<laughs> หัวเราะ
ก็แต่ว่าแกแกยังยอมรับในแกฝีมือนะ
หัวเราะใหญ่ เอฝีมือฝีมือฝีมือครับ
ผมยอมรับอืม
แล้วลูกต่อยไม่ค่อยเห็นมานะ นะ
รู้สึกจะอยู่คนละค่ายด้วยนะ เออ
<laughs> อยู่คนละค่าย
อ่า
เจ้า ลูกชายนี่อยู่ ภูเก็ตไฮ ภาษีเสื้อภูเก็ตไฮนะครับ
มามุมน้ำเงินนี่สองสัญชาตินะพี่อ้นนะ
อ่า
กุสตาโว ฟอร์นันเดสกับเม็กซิโก ยู เอส เอ
อืมอืม
อ่า
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง คือเม็กซิโกกับ
อ่า
สหรัฐอเมริกาคือเป็นเมืองที่ติดกัน
ติดกัน
ใช่ครับ
อ่าเหมือนถ้าถ้าถ้าพูดเปรียบเทียบก็เหมือนไทยกับลาวเนี่ย
อืมหรือว่าภูเก็ตพังงา
ภูเก็ต <laughs> เออภูเก็ตกับภูงา
<laughs> เอาง่ายๆหน่อยอ่า อ่าใช่
อ่าพังงานี่แต่ก่อนก็ใช้ภูงา
ภูงาภูงา
โอ้บ้านพี่เมืองน้องนะครับ
อืม
บนเวที
ภูงานี่เมื่อก่อนนี่น่าจะเป็นช้างเยอะนะ
อ่า
เพราะว่าแหมบนเขานี่จะมีรูปช้างเขารูปช้าง
ใช่ขอลูกช้าง
ถ้ำพุงช้างอะไรเนี่ย
โอ้โหเยอะนะ
ช้างเยอะ
ก็เลยเรียก
อืม
เรียกภูงา
แหมเขาว่าภูเก็ตนี่เป็นภาษาที่ว่ามาจากมาเลเซียนะพี่คำว่าภูเก็ตนี่มันแปลว่าภูเขา
อ่า อืมอืม
ตอนนี้ภูเขาอยู่ไหนอะ
โอ้โห ตอนนี้ตึกรามบ้านช่องเยอะครับ
<laughs>
อ่า
แต่ที่แน่ๆรถติด โอ้โห
อืม เศรษฐกิจดีครับภูเก็ตเศรษฐกิจดีรถเลยติดอ่ะบนเวที
อืม
กุสตาโวพยายามจะลุยแล้วครับ DENDANAI โยก วางแข้งขวาครับ วันนี้ขอใช้ชื่อพ่อเป็นมงคลนามครับ DENDANAI กุสตาโวพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
มีหลายครั้งนะ มีหลายครั้งที่ก็บอกว่าทำไมเอาไม่เอาหัวใจพ่อมาใส่ นี่
<laughs>
อืม
คนละดวงคนละดวง
อ่า เขาบอกว่าถ้าหัวใจพ่อมาเนี่ย
เออ
แกดังโด่งดังเป็นพลุแตกไปแล้วครับ
เออ เออเพราะพูดกันจริงๆนี่ฝีมือก็ ดูแกฝีมือจะดีกว่าพ่อด้วยซ้ำไป
อืม
นะครับแต่ แต่คุณพ่อนี่ประเภทนิ่งนะ พ่อพ่อแกนี่นิ่งมาก
อ่า อ่าเขาบอกว่าประเภทเจ็บแล้วเก็บอาการ
นะครับ อ่าเจ็บแล้วเก็บอาการเป็นมวยที่ใจเกินร้อยนะครับ
<laughs>
อ่า ปัจจุบันอยู่ไทเกอร์ก็เกินร้อย
อืม
<laughs>
<laughs> ไอ้เกินร้อยนี่เจอเมื่อไหร่นี่แกมีเด้งหน้าเด้งหลังนะ
โอ้โห <laughs> เด้งหน้าเด้งหลัง
เออหนักไปทางเบียร์อะไรพวกนี้แหละ
เออ อ่า
อ่า
พยายามจะกระแทกหมัดแยบแล้วตัดล่างครับอือหือแข้งขวาเพชร DENDANAI วางแข้งขวาแล้วครับหลวมมาไม่ได้ครับกุตาโว อืมนี่แหละครับ โอ้อย่าปล่อยให้แกได้ใจนะครับ ปักศอกแล้วเติมด้วยแข้งมาลงล่าง
โอ้โหครับแกงัดศอกนึกว่าแตกไปแล้วครับ
อ่าเห็นชี้เมื่อกี้เอาแล้วครับหมัดขวา
อืม
อืมฮึ โอ้ต้นต้นนี่ไปก่อนแล้วครับหลายสิบลี้แต่อยู่ที่ปลายปลายครับอย่างที่เอฟบอกแล้วครับถ้าเมื่อไหร่ที่หัวใจพ่อหลุดออกจากร่างนี่ <laughs> น่ากลัวครับ
อ่ามีให้เห็นบ่อยครั้งครับ
เออ อ่าแต่ถ้าวันไหนหัวใจพ่ออยู่ในร่างนี่
อืม
ใครก็กินแกยากครับ เอาแล้วครับลงล่างอีกแล้วครับ เกี่ยวแล้วลงล่าง
อืม อ่าแกโยกพยายามจะสร้างจังหวะครับ โอ้โหยกแรกนี่โดนไปเยอะครับกุสตาเวอร์ อืม เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับตั้งแล้วเสียบด้วยซ้ายครับ แย็บแล้วหวดล่าง งัดศอกมาครับแล้วก็ลงล่างครับโดนหลากหลายเลยครับยกนี้โดนหลากหลายเลยครับกุสตาโว แข้งขวา อืมแม่พยายามจะคืนด้วยหมัดเหมือนกันครับ
ว่ากันต่อยกที่สองครับ ติดตามชมความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัด ผ่านทางช่อง YouTube singpatong Official อ่ะเสียบ โอ้โห พยายามจะเลือกในการออกอาวุธแล้วครับ DENDANAI
อ่า วันนี้แกมาแบบพิกัดใหญ่ๆเลยนะอืม
อืมอืมอ่าเหมือนกับว่าพอใช้ชื่อพ่อแล้วความขลังหัวใจนี่มาเต็มเลยครับ
อ่ายังไม่ถึงเวลาพี่อ้นยังไม่ถึงเวลา
<laughs> อย่าด่วนสรุป
อย่าด่วนสรุปยังไม่โดนของอ่ากุสตาโว
เออ เออ ยังไม่โดนอาวุธแล้วครับ
อ่า
กุสตาโวพยายามจะเบียดเข้ามา DENDANAI รอจังหวะกระแทกหมัดยับซ้ายแล้วแกมีศอกแล้วลงล่างครับ ระวังบนนี่มีล่างระวังล่างนี่มีบนขยับลงล่างก่อนครับแย่แล้วลงล่าง
อ่าอืมโดนไปเยอะแหละครับประเภทสีทนได้ครับกุสตาโว
อ่า
อ่าแต่อย่าโดนของผมบ้างนะ
อ่า DENDANAI จะทนได้หรือเปล่ากุสตาโวพยายามจะเบียดพยายามจะชวนชวนทะเลาะแล้วครับกระแทกหมัดยับซ้ายเบียดเข้ามาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวทิ้งด้วยหมัดขวายังไม่โดนครับทิ้งด้วยหมัดขวา
อ่าแล้วครับต้องบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะแหละครับเกมสั้นหรือว่าเกมยาวครับ
พยายามจะกระแทกหมัดยับซ้ายอ้าวอ้าวอ้าวนี่ครับอย่างที่บอกเลยครับโอ้โหพอโดนปั๊บนี่ ขายฟันยางทันทีครับโอ้โหกรรมการต้องนับเลยครับโอ้โห มา
ไปยังไงครับ
อ่า พอหัวใจพ่อหลุดออกจากร่างปั๊บนี่อือหือ อ่า เอาละครับว่ากันต่อแข้งขวามา อือหือเจอไปหนึ่งนับครับ อ่ากุตาโวเดินลุยต่อครับ ปักด้วยศอก อ่า
โอ้โหครับบอกแล้วพี่อ้นครับเวลาโดนบ้างแล้วเป็นอย่างเป็นอย่างไรครับอืม
อือหือ อ่า
อ่า
โอ้โห ขยับทิ้งด้วยหมัดขวาครับกุสตาโวกระแทกหมัดเย็บซ้าย อือหือ มาแล้วครับแข้งขวาเจอหมัดขวาของกุสตาโวเวลาทำก็ได้นี่ดีแล้วโอ้ต้องร้องเพลงหัวใจกระดาษเลยครับ
แม่เจอลำตัวแล้วเมสะดุ้งเลยครับ
อืม
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับมาดูจุดเกิดเกิดเหตุ เป็นอย่างไรครับ
นี่ครับหมัดขวาครับ โอ้โหโดนแล้วฟันยางกระเด็นครับ อ่ากุตาโวแกไม่สนแล้วครับเดินหน้าลุยทันทีครับ ตุนไว้หนึ่งนับครับ มาชมกันต่อยกที่สามครับ อ่า โอ้โห ทำมาดีตลอดครับ เจอหมัดเดียวไม่เหลียวแลเลยครับ
มา เอาละครับ มา วิญญาณพ่อออกจากร่างไปแป๊บเดียวครับ
<laughs> โอ้
ออกไปออกไปกินเบียร์แป๊บเดียวครับลูกโดนซะแล้วครับ
โอ้โห อ่า อย่างที่ผมเรียนเลยครับว่าฝีมือนี่ระดับพระกาฬครับ DENDANAI แต่หัวใจนี่เหมือนหัวใจกระดาษครับ
อ่าเสียบซ้ายครับ อืมแม่ดูดูดูครับจังหวะ อืมจังหวะแกทำได้ครับ แต่ว่านี่ครับกุสตาโวไม่สนครับต่อยท้องครับ
อืม
อืม
กุสตาโวประเภทค่อยบ่อยันอยู่แล้วครับ อ่า DENDANAI กระแทกหมัดแย็บซ้าย อืม กุสตาโวนั้นเวลาแกโดนนี่แกทนได้ครับดูครับ อ่าแต่พอ DENDANAI พอโดนปั๊บนี่หันเลียนขวางเลยครับ
อ่าถ้าพูดถึงนี่กุสตาโวนี่โดนเยอะกว่านะครับ อืมโดนเยอะกว่า
เทียบเปอร์เซ็นต์นี่โอ้โห
ใช่ครับ
เออ เออถ้าเป็นฟุตบอลนี่ต้องบอกว่าการครองบอลนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ชนะ ยิงประตูได้
แหม
โอ
อีกคน้นึงยิงออกข้างยิงออกข้างยิงข้ามคานครับ
โอ้แข้งขวามาครับ DENDANAI กุตาโวทิ้งด้วยหมัดขวา ยิ่งมากยกนี่ เป็นเส้นทางที่กุตาโวนั้นชอบแล้วครับโอ้โหดูครับแกก้มมาเจอเสียบด้วยเข่า อาวุธแกดีนะครับ DENDANAI
แม่นี่เสียบซ้ายนี่ดีเหลือเกินครับเสียบซ้ายนี่
อืม
อ่าครึ่งแข้งครึ่งเข่า
โอ้โหดูครับเสียบซ้ายเสียบขวาของแกแต่พอโดนหมัดดูครับ ออกการนั้นเรียนขวางแล้วครับโอ้โห ต้องบรรยายไปด้วยต้องร้องเพลงหัวใจกระดาษไปด้วยครับ
อืมอืมอ่า โอ้โห
โอ้โหมันจริงๆครับ
อ่าแต่ว่าเสียงเชียร์ยังมีนะทุกอย่างยังเป็นไปได้พี่อ้นทุกอย่างยังเป็นไป้ได้
มี มี โอ ยังมีเวลาเหลือครับยังเป็นไปได้เอานี่ครับพอโดนปั๊บนี่แกดูครับดูครับโอ้
อ่า อ้าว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 
โห โดน เบาเป็นหนักครับอ้าวโดนนับอีกแล้วครับโอ้ ฟันยางมันคับปากครับ
ฟันยางจะมีปัญหา
อือหือ
ตั้งแต่ช็อตแรกแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหดูครับ อพอเอาเขาไม่ลงนี่ก็ หมดยกครับโอ้โห นี่ครับทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับกุสตาโว โอ้แกโดนเยอะนะครับ อ่า ดูกับจังหวะฮุกซ้ายของ DENDANAI และจังหวะเสียบซ้ายครับ กุสตาโวแกคล่อมไปคล่อมมาแต่พอลาแกได้นี่ครับโอ้โห อ่า โอ้โหโดนหนึ่งแต่อาการนี่ไปสิบเลยครับ
อ่าชุดหลังนี่แกแทบจะไม่อยากจะลุกเลยครับ
คนอื่นก็โดนร้อยนี่พยายามเก็บอาการแต่เจ้า DENDANAI นี่โดน สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ออกอาการ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ายกสองนี่โดนหนึ่งนับยกสามไปแล้วครับสองนับ
โอ้โห แล้วอย่าหวังว่าจะชนะน็อกเจ้ากุสตาโวนะครับเพราะแม่แกโดนเยอะแต่แกทนได้
นี่ถ้าครบยกคะแนนจะออกยังไงพี่อ๊อดอ่าโดนสามนับเนี่ย
โอ้โห โดนสามนับครับเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามครับ วิชาชีพของกรรมการเขามี อ่าอ่ายกที่สี่นะครับโอ้ยังเหลือยังเหลืออีกสองยก เออ ดูจะครบยกหรือเปล่าครับพอโดนโดนหน้าก็มีอาการโดนลำตัวก็ออกอาการสะดุ้งให้เห็น
แต่ว่า
จักรจี้
พอออกมาถึงแกได้ก่อนทุกครั้งนะ
อ่า
ออกมาถึงแกจะได้ก่อนทุกครั้งนะแต่ว่า
อืมฮึ
นี่ครับอืม
อ่า
อ่า
คือทำได้ตลอดนะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าเป็นฟุตบอลนี่ก็ครองบอลอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า อ่า ดูครับกุสตาโวแกประเภทค่อยบ่ยั่นเลยครับ
เอาละครับ
อ่าอ่า อืมอืม
โอ้ยแตกเลยครับอื
อ่ากุสตาโวแตกแล้วครับ
ม
อ่าเอาแล้วโอ้พอแตกนี่แกลุยไม่หยุดเลยครับ
อืม อืม แหมนาทีแรกแกก็ทำได้นะนาทีแรกแกทำได้อ่ะ
อืม
อืม
โอ้โหเลือดแล้ว อ่า แล้วเดินต่อครับ
เห็น เห็นเลือดจะเป็นลมเองหรือเปล่าอ้าวเจอลำตัว
<laughs> โอ้แล้วปักศอกครับ
อืม
กุสตาโวเบียดเข้ามาเจอแข้ง อ่า โอ้โห แกกะเอาทีเดียวอยู่เลยครับ ศอกขวาของ DENDANAI กุสตาโวไม่สนครับ ก้มลงมาเจอเข่า
ต้องบอกว่าโดนโดนแต่ทนได้ครับกุสตาโว
อ่า
แต่ว่าพอ DENDANAI โดนนี่ อืม
อย่างที่ผมบอกครับโดน สิบเปอร์เซ็นต์ ออกอาการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กุสตาโวแกโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกอาการแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหครับ อ้าวแล้วครับเนี่ยกัดลูกจิ้มลำตัวแล้วครับโดนลำตัวนี่ไม่ดีจริงๆครับ
<laughs> เออ โอ้โหดูครับ เออปักศอกแล้วครับ อือหือลงล่างขยับมาปักด้วยศอกขวาครับโอ้โห อ่า กุตาโว แม่ทำไมมีลูกนับนี่ ต้องบอกว่าคนละเรื่องครับ
เหนื่อยเลยนะ อ่าแต่ว่านี่สามนับ โอ้โห
อือหือสามนับนี่ยากเลยครับต้องบอกว่ายากครับ
ต้องตีให้น็อกเลย <laughs> แต่ว่า
<laughs>
ทำเท่าไหร่กุสตาโวก็เดินยิ้มเข้าใส่
อ่า เดินไม่สนแล้วครับแม้ว่าตัวเองจะแตกครับกุสตาโวดูหัวจิตหัวใจของแกครับ อ่า
ประเภทตุ๊กตาล้มลุกกับกุสตาโวนี่
เออ คนที่ทำให้แตกนี่เออ บอกว่า อือหือ โอ้โหเป็นเกมที่สนุกจริงๆครับดูครับ เออ DENDANAI กุตาโวไปหลวมมาเจอศอกขวา แตกเลยครับได้เลือดเลยครับนี่ครับจังหวะดึงนิดเดียวปักด้วยศอกขวาครับ สายตาแกดีจริงๆครับ DENDANAI อืมแล้วนี่ครับจังหวะเสียบแล้วปักด้วยศอก แล้ววางแข้งซ้ายครับ ปรับปรุงอย่างเดียวครับ ปรับปรุงเรื่องอาการ
อ่า แกไปพลาดตอนอ่าตอน คุณพ่อออกไปกินเบียร์นี่แหละครับ
<laughs> เออ พอหัวใจคุณพ่อหลุดออกจากร่างเมื่อไหร่นี่โอ้โห
โดนนับทุกครั้งเลย
นิสัยไม่ดีครับ เออ อืมโอ้แต่กลายเป็นเกมที่สนุกครับต้องชื่นชมการทำงานของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่แล้วก็ทีมงานนะครับ โอ้โห คู่นี้ถ้าไม่โดนนับนี่ ตอนนี้นี่ กุตาโวเหนื่อยแล้วครับ
อันนี้ก็เหนื่อยนะ <laughs>
แต่พอ <laughs> แต่พอโดนนับ แต่ตอนนี้ก็เหนื่อยครับต้องบอกว่าตอนนี้ก็เหนื่อย เออ
แต่ว่าแกเดินอย่างเดียวแกไม่สน
อ่ะ แกไม่สนครับแกเก็บอาการเก่ง กุสตาโวนี่แสดงภาพยนตร์ไม่ได้ นะครับเล่นละครไม่ได้ เพราะหน้าเดียว อ่ะจะเสียใจจะดีใจอะไรแกหน้าเดียวแกเดินตลอด อือหือเอาละครับยกสุดท้ายครับ
อาวุธแกดีทุกอย่างเลยครับ
อือหือ
DENDANAI
อ่า ดีทุกอย่างครับ ต้องปรับปรุงเรื่องหัวใจอย่างเดียว โอ้โห ดูครับจังหวะหลอกแล้วเสียบ อ่า ปักด้วยศอกแล้วครับ ระวังบนนี่แกมีล่างครับ ระวังล่างนี่แกมีบน ระวังหมัดแกมีศอก ระวังเข่าแกมีศอก ระวังศอกแกมีเสียบเข่า
มาหมดหมดยกแรกนี่ดูว่าแกจะแพ้ยากเลยนะวันนี้นะ
อ่าใช่ครับ
ยกที่สองนึกจะโดนนับก็โดนนับไปเฉยๆ
<laughs> เออ แล้วยกที่สามอีก
อืมสองนับไปเลย
<laughs> เออนี่ก็พอโดนลำตัวนี่แกมีอาการสะดุ้ง
อ่า อ่า
เออ
จุดอ่อนของแกอยู่ที่ลำตัวนะครับอืม
อือหือ โอ้โห วงโซ่นี่ผมว่าเป็นมวยที่ตุ้งติ้ง แต่เวลาแกโดนนี่แกไม่สะดุ้งนะ
ใช่ใช่
วงโซ่นี่ไม่สะดุ้งนะ แต่ DENDANAI นี่มีสะดุ้งให้เห็นครับ
ฝีมือดีทุกอย่างดีหมดครับ
อือหือ อือหือ
<laughs>
โอ้โห ดูครับ
มีเสียงแซวมาครับ
โอ้โห
โอ้โหครับ
โอ้โห อ่า
วันนี้ก็เจ็บตัวพอสมควรครับกุสตาโวในวันนี้นี่เจ็บตัวพอสมควรครับ
อือหือ อือหือ
โดนสารพัดอาวุธนะครับ
โอ้โห เอาแล้วครับศอกขวา ว่า ต้อง ว่าเอฟ ขอค้านเอฟนิดนึง เจ็บตัวไม่พอสมควรแล้ว <laughs> เจ็บตัวเยอะ
<laughs> โอ้โหนี่นะครับ โดนเยอะนะครับแต่ว่านี่คนนี้โดนไม่เยอะแต่ว่าอาการเยอะ
ตัว เยอะ <laughs> เยอะกันคนละอย่างครับ โอ้ดูครับกุตาโวนี่โดนเยอะครับ เออแต่แกเฉยครับ เออ DENDANAI พอโดนนี่ออกอาการดูกุตาโวนี่โดนนะครับอืม
อืม
เอา DENDANAI เดินต่อโอ้โหดูครับมันครับมันครับ
อ่า
เออเตรียมโบนัสเลยครับเตรียมโบนัสเลยครับ โอ้โหแล้วเสียบ เออ อืมโอ้กองเชียร์ก็เชียร์ก็ลุ้นครับ เออ แต่กุสตาโวแกไม่ยอมไม่ยอมทิ้งตัวครับ ดูครับเออวางแข้งเอ้าโหโดนครับเออขยับ
อืม
อือหือ เห็นอะไร เออ โอ้โห ขยับเสียบด้วยเข่าซ้ายครับอือหือ
โอ้โห
เสียบด้วยซ้ายอีกแล้วโอ้โห เออ เสียบด้วยซ้ายทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วหมดห้ายกครับโอ้โห โอ้โห ดูครับแฟนมวยนั้นตบมือให้ลั่นสนามแล้วครับ
อ่ายกสุดท้ายนี่ถือว่าเหมานะ
เหมา
อ่าแต่ที่ผ่านมา
แต่เหมาเหมารถ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่พูดถึง
<laughs> เราไม่พูดถึง
นี่ยกละนับสองนับเนี่ยเราไม่พูดถึง
เออ โอ้โห สุดยอดครับ อ่า มาดูครับจังหวะขยับและเสียบ อื้อหือ เสียบด้วยขวา แหม่กระแทกหมัดเย็บซ้ายครับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วนี่ครับเจอศอกขวาของ DENDANAI อื้อหือ จังหวะสลับแล้วเสียบ วางแข้ง โดนเยอะนะครับ โอ้โห ไม่ได้โดนพอสมควร <laughs> โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันครับ
Ladies and gentlemen, after five rounds in action, under referee Pricha Chankit, Wuttipat Chumkhun, and Wanyut Rompon, give the winner forty-nine and lose forty-six. The winner by unanimous decision of the winner, Blue Corner.
ในนารีสอร์ทแอนด์สปา ทำเลเงียบสงบ เสน่ห์ภูเก็ต